โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั้นได้นำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และก็คณิตศาสตร์รวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาเพื่อช่วยให้การเกษตรของเรานั้นสามารถที่จะทำงานได้อย่างละเอียดมีประสิทธิภาพแบบประณีตด้วย 5 ระยะนะครับหรือที่เราเรียกว่าตามรูปแบบของ ACIS A ก็คือ Area Based Research เป็นการศึกษาทางด้านภูมิสังคมของพื้นที่บริบทที่เราจะทำการเกษตร ขั้นตอนระยะที่ 2 หรือเราเรียกว่าเป็น Coding for Farm นำข้อมูลทั้งหมดมาวางแผนนะครับโดยใช้ Coding ขั้นตอนที่ 3 นั้นก็จะเป็นในการ implementation ของเรานะครับจากการวางแผนในขั้นตอนที่ 2 ไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนที่ 4 การ develop เอาข้อมูลจากขั้นตอนที่ 3 ทั้งหมดนำมาปรับปรุงแก้ไขและวางแผนตอนสุดท้าย sharing นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเราก็อยากจะขยายผลในส่วนนี้เข้าไปสู่ชุมชนผู้ปกครองให้ได้มากที่สุด
ที่แล้วได้เรียนรู้วิธีการทำเกษตรแบบอัจฉริยะเกษตรประณีตแล้วนะครับ และได้รับความรู้พื้นฐานทางการเกษตร จากเจ้าหน้าที่ในโครงการเกษตรพื้นที่สูงวาวี ในขั้นตอนที่ 1 การรู้จักพื้นที่
ชุมชนของเราเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีประชากรจำนวนมาก และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร และร้านค้าวิสาหกิจชุมชนมากมาย ชุมชนของเราจึงมีความต้องการพืชผลทางการเกษตร ในการประกอบอาหารและการประกอบกิจการค่ะ เมื่อเรารู้จักพื้นที่แล้วเราจึงรวบรวมข้อมูล พืชและสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และความต้องการของคนในชุมชน มาวางแผนการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ โดยแบ่งทีมงานออกเป็น 4 ทีมงาน ประกอบด้วย 1 ทีมงานผลิต 2 ทีมงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ 3 ทีมงานออกแบบผลิตภัณฑ์ และ 4 ทีมงานการตลาดค่ะ
เมื่อเรารู้จักพื้นที่ของเราแล้วในส่วนของทีมงานผลิต ก็ได้ร่วมการวางแผน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ดินค่ะ ซึ่งในพื้นที่ของเราเป็นดินแดง มีค่า pH ประมาณ 4-5 ไม่ค่อยมีแร่ธาตุที่เหมาะสมต่อการปลูกพืช ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำจึงทำการปรับสภาพดิน โดยเรามีอีกกลุ่มหนึ่งคือ กลุ่มผลิตปุ๋ยจากมูลไส้เดือนคัดดินค่ะ เพื่อจะนำมาปรับสภาพดิน ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และได้ร่วมการออกแบบแผนผังสมาร์ทฟาร์มของโรงเรียนชุมชนดอยช้างของเราค่ะ
เมื่อเราได้รับข้อมูลจากการสำรวจความต้องการของคนในชุมชนและกลุ่มเป้าหมายแล้วนะคะ ทีมงานของเราได้ร่วมกันวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนต้องการค่ะ โดยการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มของเรา โดยทีมงานของเราได้แบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็น 3 ชนิด คือ อาหาร เครื่องดื่ม ขนมและเบเกอรี่ค่ะ
ในส่วนของทีมงานการออกแบบผลิตภัณฑ์ ทีมงานของเราร่วมกับทีมงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ ทีมงานการตลาด และทีมงานการผลิต ในการวางแผนออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยใช้ความรู้จากวิชาเทคโนโลยี มาออกแบบโลโก้และฉลากผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยร่วมกันวิเคราะห์และกำหนดข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และสิ่งที่จะนำมาแสดงในฉลากผลิตภัณฑ์ และเลือกบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ
ทีมงานการตลาดของเรานะคะ รวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสำรวจความต้องการของคนในชุมชนค่ะ และกลุ่มเป้าหมายการตลาด ร่วมกันประชุมวางแผนธุรกิจค่ะ เริ่มจากการจัดทำเมนู การประชาสัมพันธ์ และวางแผนการจำหน่าย ร่วมกันวิเคราะห์ช่องทางการจำหน่ายค่ะ โดยเลือกช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่านสหกรณ์โรงเรียน ร้านกาแฟเด็กดอยช้างคอฟฟี่ ตลาดในชุมชน และร้านค้าวิสาหกิจชุมชนค่ะ
การนี้สอนให้พวกเราได้รู้จักพื้นฐานการทำเกษตร เรียนรู้วางแผนในการทำการเกษตร สอนให้ใช้พื้นที่การเกษตรให้คุ้มค่า เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มาก สามารถนำผลผลิตไปแปรรูป และสามารถนำผลผลิตไปขายให้กับชุมชนได้ค่ะ พวกเราเชื่อว่าจะนำความรู้ที่ได้รับไปบอกต่อให้กับคนในชุมชน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้กับอาชีพในชุมชนค่ะ